เมื่อไม่กี่วันก่อน Daiwa ได้ประกาศเปิดตัวรอกรุ่นใหม่ มันเป็นรอก baitcasting ในซีรีส์ Tatula ในชื่อรุ่นว่า ที ดับเบิลยู หนึ่งร้อย และแม้ว่านี่ยังเป็นปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ แต่ก็เป็นไปตามสไตล์ของ Daiwa ที่มักจะเปิดตัวรอกรุ่นใหม่ๆในช่วงปลายปี และจะวางขายในช่วงต้นปีของอีกปี แต่สำหรับรอกรุ่นนี้มีกำหนดวางขายในญี่ปุ่นภายในเดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสาม ว่าแต่ สองพันยี่สิบสี่ Tatula ที ดับเบิลยู หนึ่งร้อย จะเป็นรอกแบบไหน ดูเหมือน Tatula ที ดับเบิลยู หนึ่งร้อย รุ่นนี้จะค่อนข้างพิเศษ เนื่องจากครบรอบ สิบ ปีแล้วสำหรับซีรีส์ Tatula โดยในรอกรุ่นนี้ได้รับเทคโนโลยีล่าสุดของ Daiwa มาทั้งหมด โดยเฉพาะ Hyperdrive ที่ทำให้เฟือง body และส่วนประกอบต่างๆแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น Tatula ที ดับเบิลยู หนึ่งร้อย มาพร้อม spool Super Duramin ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบสี่ มิลลิเมตร ระบบหน่วง MagForce Z และแขนอลูมิเนียมขนาด เก้าสิบ มิลลิเมตร ซึ่งยาวและสวยพอที่นานาไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยน ตำแหน่งลูกปืนที่ติดตั้งมาให้คือ เฟือง pinion หนึ่งลูก ปลายทั้งสองข้างของเพลาเกียร์ สอง ลูก spool อีก สอง ลูก knob สอง ลูก แบ่งเป็น หนึ่ง ลูกต่อ knob สำหรับรอกที่จะออกมาวางขายคือ ที ดับเบิลยู หนึ่งร้อย ที ดับเบิลยู หนึ่งร้อย แอล ที ดับเบิลยู หนึ่งร้อย เอช ที ดับเบิลยู หนึ่งร้อย เอช แอล ที ดับเบิลยู หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เอช ที ดับเบิลยู หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เอช แอล สำหรับน้ำหนักตัวรอกอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากรัมเท่ากันทั้งหมด อัตราทด ที ดับเบิลยู หนึ่งร้อย อยู่ที่ หกจุดสาม อ่า ที ดับเบิลยู หนึ่งร้อย เอช อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง ที ดับเบิลยู หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เอช อยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง สำหรับความจุสาย สิบหก ปอนด์จะได้ หนึ่งร้อย เมตรเท่ากัน กำลังเบรกอยู่ที่ ห้า กิโลกรัม ขนาด spool มีเส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบสี่ มิลลิเมตร ความกว้าง ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร ราคาขายอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสามร้อย เยน หรือประมาณ ห้าพันหกร้อยหกสิบหก บาทไทย และวางขายในเดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับข้อมูลของ สองพันยี่สิบสี่ Tatula ที ดับเบิลยู หนึ่งร้อย ก็มีประมาณนี้ ใครอยากได้รอกรุ่นนี้ก็รีบเก็บตังค์กันหน่อยนะครับ เพราะน่าจะมีขายในประเทศไทยภายในต้นปีหน้าแน่นอน ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ